พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
มาดูบุคคลสำคัญของการละครไทยกันนะครับ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอ
พระองค์เจ้า
วรวรรณากร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์
ทรงเป็นพระบิดาแห่งการละครร้อง เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาเขียน ทรงเป็นนักกวีและนักประพันธ์ ทรงพระราชนิพนธ์บทละครพูดเรื่องสร้อยคอที่หายไป และบทละครเรื่องสาวเครือฟ้า ซึ่งได้ทรงสร้างตัวละครคือสาวเครือฟ้าและร้อยตรีพร้อม ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และได้ทรงก่อตั้งโรงละครร้อง ชื่อว่าโรงละครปีดาลัย เป็นโรงละครแห่งแรกในสยาม หรือประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ยังทรงพระราชนิพนธ์แปลจดหมายเหตุลาลูแบร์ นารากุโรวาท และทรงใช้นามปากกาว่าประเสริฐอักษรนะครับ อาจารย์เสรีหวังในธรรม เกิดเมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้ศึกษาศิลปะการแสดงแขนงต่างๆ ทั้งดุริยางค์ คีตศิลป์ ศิลปะการละคร และโขน เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในฐานะนักแสดง นักประพันธ์ นักดนตรี นักร้อง นักพูด นักบรรยาย ผู้อำนวยการสร้าง และผู้กำกับการแสดงเป็นศิลปินที่มีความสามารถมาก และยังเป็นผู้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้เป็นที่แพร่หลาย บทบาทการแสดงที่เป็นที่ชื่นชอบต่อคนทั่วไปได้แก่ บทพระมหาเถระกุโสดอ ในละครเรื่องผู้ชนะสิบทิศ เถระขวาด จากเรื่องขุนช้างขุนแผน ชูชก ในเรื่องพระเวสสันดร ท้าวเสนากุฎ ในเรื่องสังสินชัยนะครับ
นอกจากนี้ยังได้จัดทำรายการศรีสุขนาฏกรรม เป็นรายการที่เกี่ยวกับการแสดงต่างๆ เช่นละคร ลิเก ระบำ ฟ้อน รำ โขน และยังเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำในการแสดงระบำไดโนเสาร์ ทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามพระราชดำริอีกด้วย อาจารย์เสรีหวังในธรรม ได้รับการประกาศเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ศิลปะการละคร ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด
คุณค่าทางด้านงานละครไทย ละครเป็นการสร้างเสริมการพัฒนาสติปัญญาและจิตใจ คุณค่าของละครจะเห็นได้จากประสบการณ์ของชีวิต ความเป็นอยู่ เหตุการณ์ในสังคม ซึ่งเป็นคุณค่าทางประสบการณ์ หรือการฝึกพูด การเข้าร่วมกิจกรรมกับผู้อื่น การอยู่ร่วมกับคนในสังคม เป็นคุณค่าทางการแสดงออก และละครยังได้ส่งเสริมด้านความจำ การใช้ความคิดและจินตนาการ การควบคุมร่างกายและจิตใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคุณค่าของละครไทยทั้งสิ้นนะครับ ความรู้เพิ่มเติม เรื่องย่อละครเรื่องสาวเครือฟ้า ร้อยตรีพร้อมย้ายไปรับราชการที่เชียงใหม่ เกิดรักใคร่กับสาวเครือฟ้า หญิงสาวชาวเชียงใหม่ ภายหลังได้เป็นสามีภรรยากัน จนสาวเครือฟ้าได้ให้กำเนิดบุตร ร้อยตรีพร้อมได้คำสั่งย้ายกลับไปกรุงเทพ และถูกบังคับให้แต่งงาน สาวเครือฟ้าเฝ้ารอสามี เมื่อได้ข่าวว่าสามีกลับมาเชียงใหม่ ก็ดีใจไปต้อนรับ ปรากฏว่าร้อยตรีพร้อมมาพร้อมกับภรรยาชาวกรุงเทพ สาวเครือฟ้าเสียใจใช้มีดแทงตัวตาย ร้อยตรีพร้อมจึงได้รับลูกไปอุปการะ